สวัสดีค่ะน้องๆพี่ชื่ออัชลาพรวงโคกสูงนะคะเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธาน,นีค่ะวันนี้นะคะพี่ๆฝ่ายการศึกษานะคะจะพาน้องๆน,นักเรียนนะคะมาเข้าเรียนรู้ในส่วนจัดแสดงเรียงผานั่นเองค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทําความรู้จักกับเรียงผาน,นะคะว่าจะมีชีวิตอย่างไรแล้วก็มีการกินอาหารยังไงนะคะเรามาติดตามกันเลยค่ะ เลี้ยงผานะคะเลี้ยงผาเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกันกับแพะค่ะแต่ว่ารูปหน้าของเขาจะยาวค่ะแล้วก็มีลาตัวสั้นและคอยาวเช่นกันค่ะเลี้ยงผานะคะจะอาศัยอยู่ตามภูเขาที่มีหน้าผาสูงค่ะแล้วก็ภูเขาที่เป็นป่าทึบค่ะเลี้ยงผานะคะจะมีขนเป็นสีดํานะคะแต่เมื่อเวลาที่เขาแก่ตัวขึ้นมานะคะก็จะมีขนสีขาวแซมขึ้นมานั่นเองค่ะ เลี้ยงผานะคะตัวเมียจะมีขนาดที่เล็กกว่าตัวผู้ค่ะจะมีเขาทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะและเขาของเขานะคะจะยาตลอดต่อนเนื่องทุกปีค่ะและอาจยาสูงสุดถึง3 2ซนเมตรค่ะค่ะอาหารของเลี้ยงผา,านะคะเลี้ยงผานะคะก็ะจะทานหญ้าใบไม,ไม้เปลือกไม้แล้วก็ผลไม้ป่าบางชนิดค่ะ ต่อมานะคะพฤติกรรมของเลี้ยงผานะคะเลี้ยงผาเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวนะคะหรือว่าในช่วงที่มีฤดูผสมพันธุ์แล้วก็ช่วงช่วงที่เลี้ยงลูกอ่อนนะคะเลี้ยงผานะคะก็จะอาจจะพบเลี้ยงผานะคะอาศัยอยู่เป็นฝูงค่ะเลี้ยงผานะคะเป็นสัตว์ที่มีประสาทตาที่ดีแล้วก็มีการรับฟังที่ดีเป็นอย่างมากค่ะและเลี้ยงผานะคะจะตกลูกครั้งละหนึ่งตัวค่ะ เลี้ยงผานะคะจะตั้งท้องอยู่ที่210วันไปจนถึง240วันค่ะจะมีอายุไขอยู่ที่ประมาณ10ปีไปจนถึง12ปีค่ะและพื้นที่กระจายพันธุ์ของเลี้ยงผานะคะจะอยู่ที่ไทยจีนเมียนมาลา่ากัมพูชาและเวียดนามค่ะเลี้ยงผานะคะจัดเป็นสัตว์ป่าสงวนหนึ่งใน19ชนิดนะคะตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะร่วมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ประสมวนคุ้มครองของเรานะคะแล้วก็ไม่ทำลายสัตว so ์นะคะและช่วยกันดูแลรักษาสัตว์ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ฝ่ายการศึกษาสัตว์ขอนแก่นต้องขอตัวลาน้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะและในคลิปวิดีโอหน้านะคะจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะรอมาติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ